คือจังมีดบ่เข้า
เบตง ก็สวัสดีผมพี่น้องครับสุขุสุขคนครับผม ครับวันนี้บ่าวกึ๋มSeka นะครับกับเรือนเพ็ญนะครับ กับแฟนก็ออกมากรีดยางพี่น้องนะครับ หลังจากที่ ขายยางไป จกยางสวนเฒ่าแก่ไปนะครับขายกันได้ประมาณ ได้ยาง จักโลเท่า ได้ยาง6สอบ ได้617กิโลพี่น้องเอ้ยขายรอบ2นะครับ เมื่อนี้สิมาให้พี่น้องรีวิวนะครับ มีดกรีดยางใหม่นะครับพอดีว่า
ตัวนี้บอกไหม
แมน
ทำไม
พอดีว่าซื้อมีดกรีดยางมาใหม่พี่น้องนะครับเพราะว่ามัน
ยี่ห้อ
ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นเบตงว่าซั่นครับเป็นยี่ห้อมีดเบตงว่าซั่น นะครับ แต่
อันนี้
ผมไปหาเลือกหลายร้านแหละนะครับ มันกะ
อันนี้ดิ
อันนี้เป็นยี่ห้อ99นะครับ พี่น้องเห็นหยังบ่ครับมีดกรีดยางคือกันนะครับ
ต่างกันจังไดเอา มีกรีดยางเหมือนกันต่างกันตรงไหน
ต่างกันที่เนื้อเหล็กครับพี่น้อง นะครับมาเบิ่ง ตัวนี้ก็คมอยู่เด้นะครับแต่ว่าเฮากรีดได้ประมาณ 300-400 ต้นนี่สิเริ่มเบิดคมนะครับ แต่ว่าตัวนี้นั่น ยังบ่รู้เพราะว่ายังบ่ได้ลองพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพิ่งซื้อมา ได้เมื่อวานนี่เนาะแล้วก็มาแต่งนะครับ
เพิ่งแต่งแล้ว
เพิ่งแต่งแล้วนะครับ นี่ขวามือนี่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คมอยู่แต่ว่าคมบ่ดนนะครับ วันนี้สิมารีวิวให้ฟังเสียงนะครับพี่น้องฟังเสียงเหล็กเสียง มีดนะครับ ใส่ ลองมาดู เดี๋ยวสิเริ่มจากมีด เริ่มบอกราคา ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้280
ซื้อมาในราคา280นี่ ฟังเสียงพี่น้อง นี่ ตัวนี้ซื้อมาในราคา
250
เบตงซื้อมาในราคา250พี่น้องเสียง มันแน่นกว่ากันนะครับ
รูปลักษณ์ก็คือกันเนาะ
คือกันแต่ว่าเหล็กต่างกันที่เนื้อเหล็กพี่น้อง
กับมองนี้มันเป็นหู <laughs>
นี่ครับให้เบิ่งใกล้ๆครับนี่ ใส่เอาเดือยมาให้เบิ่งดูหันเดือย
เบิ่งเดือยตัวนี้ก่อน
นี่พี่น้อง คมอยู่มันคมบ่ดนหรอวะก็เปลี่ยนใหม่แม่นบ่
เออ
ซื้อมีดนี่ปีละ 2-3 ด้ามไปแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่งซื้อวางปีปลายปีที่แล้วนี่เนาะตัวนี้เนาะ
บ่
ตัว99นี่
ซื้อวางต้นปีนะ
ต้นปีนี้ ซื้อวางต้นปีนี้พี่น้อง280เด้อนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นี่เพิ่งได้มาใหม่นี่ เบิ่งดูสิ
ซื้อเมื่อวานนี้
ซื้อเมื่อวานนี่ก็เลยมาแต่งนะครับ เบิ่งเดือยเบิ่งหยังก็แต่งเรียบร้อยครับนี่ครับ แต่งเรียบร้อย เป็นยี่ห้อเบตงเพิ่นว่านะครับ แต่ว่า เบิ่งเนื้อเหล็กเนื้อหยังมันก็แน่นดีอยู่เด้ เสียงมัน นั่น คือจังมันแน่นหนากว่ากันในตัวนี้
โอเค
นี่พี่น้องเอาคมยากยากมีดด่างนี่ เพราะว่าคล้ายๆกับเหล็กมันแข็งนี่เบิด หินหยาบไปบักหลายนึงนะครับเดี๋ยวสิมาลองให้เบิ่งครับพี่น้องว่า เสียง มันสิเป็นจังใด ระหว่าง มีดสองด่างนี่เอาเริ่มจากตัวนี้ก่อนเก่าๆก่อน แบบว่ายังหามีดที่ใช่บ่ได้นะพี่น้องนะครับ นี่เก่าๆนี่ฟังเสียงครับฟังเสียงชัดๆ ครับ มันเป็นจังไดเฒ่ามันเป็น
จัก
คือจังกึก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 นี่เนาะ
มันเป็นคือจัง มันบ่เข้ามือ <laughs> มันกรีดบ่คักไหม
มันบ่เข้ามือ
เขาว่า มันกรีดบ่คัก
มันบ่คักแล้ว เนื้อเหล็กมันบ่ค่อยดีปานใดตัวนี้
จักมันเป็นจังได
นี่ว่าเรื่อง
คือจังมันสิบ่เข้าแต่ว่ามันก็เข้าอยู่
มันคมอยู่
เออ
แต่ว่ามัน
มัน
เวลามันถึกเนื้อใหม่มันเป็นจังไดบ่นี่
จัก บ่ดีบ่คัก
No.
ครับพี่น้อง ส่วนระบบคักพี่น้องแต่ว่าผมก็อดกรีดมาเป็นปีแล้ว เนี่ย คือถ้าสิเอายี่ห้อเบตงมันก็เขา มันจะได้แล้วมันก็หลายแบบเนาะ เบตงก็ได้มันจะมีเบตงด้ามแดงด้ามหยังแหน่ จักอันใดแท้อันใดเทียมน่ะพี่น้องนะครับก็เลยเลือกบ่ถือครับ
แต่ว่าด้ามแดงตัวหนึงน่ะเข้าอีหลี
คมอยู่แต่อันนั้นก็คมบ่โดนคือกันเด้ ด้ามแดงนั่นก็ได้ ก็แต่ว่าคม
ขีดคักอยู่
แต่ว่าได้การกว่าตัวนี้อยู่นี่แต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้
บ่ผ่านครับพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเสียงเบตง นี่ เสียงอันใดคักกว่ากัน <laughs> อันใดเข้ากว่ากันเอาเพิ่นว่า
อันนี้กรีดคักกว่า
แม่นบ่
อันนี้ เวลาเฮากรีดแล้วคล้ายๆว่าคือจังมันสิบังคับมีดบ่ได้หันแหมจังมันเป็นหยัง ทางหน้าสงสัยสิหัวมันสิบ่หนักบ่หรือจังใด คือจังมันสิลอยมันเจิด
มันเบาบ่
มันเบา
น้ำหนักมันบ่ได้บ่
แม่น ด้ามมันน่ะได้อยู่แต่หัวมันบ่ได้ แต่ตัวนี้นะเฮาบังคับมันได้นี่ เออน้ำหนักมันสมดุลกันอยู่ แต่ตัวนี้หัวมันเบาโพดนะ
พี่น้อง มีดคือกันนะครับ แต่ว่าเนื้อเหล็กมันต่างกันได้สังเกตเบิ่งนี่ ตัวนี้เนื้อเหล็กมันจะเป็นแววๆเดี๋ยวเอาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ นี่เขาก็เจ้าสลักไว้ว่าเบตงว่าซั่น นี่เบิ่งเนื้อเหล็กมัน ต่างกันนะครับ นั่นฟังเสียง นั่น นี่มีดบ่เข้าพี่น้องแบบเสียงแบบนี้ นี่ ถ้ามีดเข้ามันสิเสียง พูดนะ โอ้ต่างกันอย่างแรงเลย บ่แม่นบ่เข้าเข้าอยู่แต่หักเข้าบ่โดนคมบ่โดน
คมบ่โดน
เออ คมบ่โดนมีดนะ
กรีดไปได้หน่อยเดียวก็เบิดคมละ
เมียว่าอยากให้เอามีดแมคโครว่าซั่นแต่ว่าผมบ่ถนัดผม มีดแมคโครนะครับ เดี๋ยวมาลองกรีดมันด้วย
มา
เดี๋ยวลองเอาตองเก่านี่ก่อน
มันหาซื้อยากเด้
เออมันหาซื้อยากแถวบ้านเฮา
บ่ค่อยมี คือจังมีดบ่เข้า
มันก็คมอยู่เด้แต่มัน
ก็คมอยู่แต่มันบ่คักจังมันเป็นจังได
เดี๋ยวลองมืออีก จักต้น ครับพี่น้องท่านใดที่เลือกซื้อมีดนะครับพี่น้อง จะไปหาเอาเด้ออันทั่วทีบทั่วเดียน แบบนี้ บ่ผ่านครับ มาลองนี่กัน วันนี้สิกรีดเบตงให้ฟังเลยพี่น้องเด้อฟังเสียงเด้อ ผมเห็นในไอ้เฟซบุ๊กเนาะที่มันเขาเจ้าไปขูดเหล็กอะนะ มีดอีหยังบุนี่ฮะ บ่กล้าสั่ง อีหยัง ตองเก้าบ่คืออีหยัง
จัก
ตัวนั้น
จื่อบ่ได้ ก็บ่แม่นเบตงเนาะ
ซื้อมีดดูดู เออ ตัวนี้ได้การอยู่ สิใช้ยี่ห้อใดนะครับ มีดนี่ เนี่ย ผมก็บ่รู้คือกันว่าอันใดดีบ่ดีเนาะ เพราะว่าซื้อมีดมานี่ โอ้ หลายด่างเลยเด้ บ่แม่นเป็น 10 ด่างแล้วบ่เฒ่า ที่ซื้อมานี่
ซื้อมาใช้ได้เทื่อเดียวก็มี เอาให้หมู่ว่าบ่คัก
<laughs> ประมาณนั้นเนาะ
อันละ 300 400 ก็บ่คัก ใช้ได้เทื่อเดียว
จักสิใช้รุ่นใด
ถิ่ม บ่คัก เท่าที่ซื้อมีดมานี่พี่น้อง อันที่อยู่นำบ่าวกึมได้โดนนี่หันมีแมคโครด่างเดียว ตั้งแต่กรีดยางแรกๆ คนซื้อมาหัน ยังใช้อยู่ซุมื้อนี่
แมคโครยี่ห้อหยัง
เอา แมคโครของตองเก้า
ตองเก้า เป็นด้ามสีฟ้า
ด้ามสีฟ้าใบสแตนเลส
ช่างมันเอาคมยากว่ะ
แต่ว่าบ่าวกึมเพิ่นผัดบ่มัก เพิ่นว่ามันลับคมยาก เพิ่นขี้คร้านลับคมให้
ตัวนี้ก็ลับยากอยู่เด้ เดี๋ยวมาลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิคมดนบ่นะครับ เดี๋ยวลองกรีดเบิ่ง ไป เอาลงมือกรีดยางก่อนนะครับ แต่ว่าน่าจะโดนอยู่เบิ่งเนื้อเหล็กมัน ฟังเสียง ในการพี่น้องเอาไปจวดจักหน่อยก่อนครับ ไป ครับพี่น้อง หลังจากที่ผมได้ทำการกรีดนะครับ มีดสองด้ามนี้ใส่กันครับ มีดสองเล่มนี้นะครับ ใส่กันนะครับ ระหว่างเบตงกับ 99 นะครับ จักอีหยังดอก 99 ก็สรุปได้ประมาณนี้ครับพี่น้อง เนื้อเหล็กนะครับพี่น้อง แล้วก็น้ำหนักนะครับ ของมีดเบตงนี่นะครับ จะดีกว่า นี่มันจะเหมาะสำหรับยางแก่ครับพี่น้องนะครับ เหมาะจังใด นี่มาเบิ่งร่องมัน อยู่ขวามือนี่นะครับ อยู่ขวามือของผมนี่อยู่ ด้านซ้ายมือของจอนี่จะสังเกตได้ว่านี่
อยู่ซ้ายมือ
ร่องเดือยมันจะกว้างกว่า นะครับ ตัวนี้มันจะเหมาะสำหรับยางแก่ครับพี่น้องนะครับ เลือกมานะครับ เลือกตัวนี้ให้มันกว้างนะครับ ให้มันเหมาะสำหรับยางแก่เพราะว่าสิเอาไปกรีดสวนพุ่นครับ สวนเถ้าแก่พุ่นนะครับ และการเนื้อเหล็กดีกว่ากัน คมดนกว่ากันครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเนื้อเหล็กต่างกันเลยครับ มันจะเนียนละเอียดกว่ากันครับ เนื้อเหล็กนะครับ นี่ครับ เสียงมันจะแน่นกว่ากัน เบิ่งตองเก้าบัดนี้โอ้แม่นตองเก้าเก้าเก้า นะครับ มันจะแป้งแป้งนะครับพี่น้อง มันจะบ่แน่นนะครับ
อืม
ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับยางที่ว่า ยางน้อยนะครับ เพราะว่าร่องเดือยมันจะแคบเขานะครับผมแต่ก็เป็นร่องตัวยูคือกันครับ เป็นร่องตัวยูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะร่องแคบแต่75คือกันได้พี่น้องนะครับ
แต่ว่า
องศาซ้ำกันแต่ว่าร่องนี่ไหมร่องเดือยนี่ครับ
อ๋อ
นี่ ร่องตัวนี้
ร่องตรงกลางตรงเดือย
ใช่ ร่องตรงกลางของเดือยนี่นะครับนี่
อ่า
ตัวนี้มันจะกว้างกว่า
อ่าแมน
นี่ เบิ่งใส่กัน
อ่าอ่า
นี่ครับมานี่เดือยตัวนี้มันจะใหญ่ แต่ว่าผมมาแต่งให้มันน้อยนี่ครับ
อืม
ผมมาแต่งให้มันน้อยลงนะครับ ปกติมันจะใหญ่กว่านี้
อ่า
นะครับ ผมมาแต่งให้มันน้อย ผมบ่ถนัดเดือยใหญ่พี่น้อง <laughs> นะครับนี่ครับ
อืม
นี่ครับสลักตัวอักษรเบตงใส่หมองนี้เนาะ
ไหน
แต่คือความแตกต่างน้ำหนักก็จะดีกว่ากัน นี่ครับน้ำหนักก็จะดีกว่ากัน ตัวนี้จะหนักแต่ด้ามครับ นี่ มันจะหนักอยู่หมองนี้นะครับ รู้สึกได้เลยเวลาถือไป
อืม
มันจะหนักตรงนี้ แต่ว่าหมองนี้เบา กรีดบ่ดีพี่น้องนะครับ แต่ว่าตัวนี้หันหนัก หนักหัวนี่เลยครับนี่รู้สึกได้เลยนี่เวลาจับนี่
อืม
นี่ครับนี่
อ่า นะตรงหัว
หนักตรงหัวตรงใบมีดมันหนักนะครับ น้ำหนักมันดี
อ่า
balance กันนะครับ นี่
มันทรงน้ำหนักให้ได้ยามเฮากรีดบ่
แมน ยามเขาดึงมือเดียวนี่ก็ได้การ
อืม
เขาก็บ่ได้ใส่แห้งหลายเพราะว่าน้ำหนักตรงนี้มันหลาย
อืม
เขาก็บ่ได้เก่ง แขนเก่งหัวไหล่เวลาเขากรีดเวลาเขายืด
อ่า อ่า
นะครับ กะรู้สึกว่าเลือกมีดรอบนี้ กะน่าจะเป็นที่พอใจอยู่ครับพี่น้อง
น่าจะใส่ได้โดนอยู่แม่นบ่
น่าจะใส่ได้โดนแมน
<laughs>
เพราะว่า ผิดหวังอกหักมาหลายเหลี่ยมเลยเด้
หลายยี่ห้อแล้วแม่นบ่
<laughs> หลายยี่ห้อแล้วแมน
หมู่เขาเจ้าว่ายี่ห้อใดดีซื้อเบิด
ซื้อเบิดแต่ว่าซื้อมาหัน
ใส่ได้บ่เกิน
บ่ถือใจเจ้าของจักอันครับ
บ่ <laughs>
คือผมไปเบิ่งมีดยี่ห้อนี่สองเทื่อนะครับพี่น้อง ผู้ลางคนก็เจ้าเซียนก็เจ้าก็น่าจะรู้อยู่ดอกนะครับเนาะ
อืม
ผู้ที่เพิ่นกรีดมาโดนๆกว่าผมอีหยังสิผมกรีดยางมาได้5-6 ปีครับ
แม่น
นี่ก็
ยังบ่ทันละเป็นเซียนปานใด
ยังบ่เซียนนะครับก็ถือว่ากรีดได้ครับก็กรีดได้อยู่ก็บ่เซียนนะครับ
กรีดได้แต่งมีดเป็น
แข่งมีดเป็นแล้ว
ฝนมีดเป็นแล้ว
ฝนมีดเป็นแล้ว
<laughs>
นะครับนี่นะครับก็ถือว่าได้การอยู่เนาะ
รับจ้างกรีดได้แล้ว
รับจ้างกรีดได้แล้วครับ
เออ
รับจ้างกรีดรับจ้างรับมีด ได้แล้วครับพี่น้องรับจ้าง
เมื่อก่อนบ่กล้าไปรับจ้างกรีดแม่นบ่
แม่นเพราะว่าบ่นั่นนี่เด้มาทดลองกับสวนเจ้าของมาเบิ่งพี่น้องว่าบ่เชื่อ นี่มาเบิ่ง
ไหนเบิ่งฝีมือดู ฝีมือไปรับจ้างกรีดหั่น เบิ่งดูหน้ายาง
เบิ่ง นี่ครับ อันนี้คือผมหัดกรีดกับสวนเจ้าของเลยนี่หัดอันนี้หัดเบิ่งปิดกระปูดกระปีดอยู่นี่
หัด
หัดครับหัดกรีดบาด
บ่เคยกรีดยางจักเทื่อแม่นบ่
แม่น
มาลองกับสวนเจ้าของ
อันนี้คือ 4 ปีพุ่นเด้
4 ปี
หนึ่ง สอง สาม
สาม สี่ 4 ปี
คืบละปี
คืบละปี
ห้า ปีที่ห้า พี่น้องเบิ่งก็ยังบาดอยู่กรีดมาได้5 ปี
ปีที่หก
เบิ่งปีที่หกพี่น้องเริ่มแล้วนี่เริ่มสิฝีมือขึ้นแล้วนี่
เข้ามาเบิ่งใกล้
แต่ก็ยังมีบาดอยู่นี่ครับนี่ ก็ยังมีบาดอยู่
ยังมีบาด แต่ว่ากะบ่บาดหลาย
เออแม่น
อันนี้บาดหลาย
เป็นหูขี้เลยตัวนี้
โอ้ย เดี๋ยว
ครับพี่น้อง
นี่หน้ายาง
ครับ
น่าจะรับจ้างได้แหละส่ำนี้เนาะ
รับจ้างได้ แล้วหน้าจะกว้างอยู่ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่มักหน้ากว้างก็คือสิบ่คักนะครับ
นี่มันออกดีกว่าสามหน้า
แม่นครับ
เพราะว่าเคยเปิดมาแล้วสามหน้า มันบ่ออก
มันบ่ออก มันบ่ได้ยางครับพี่น้อง มันบ่ได้ยาง เอาง่ายๆโลด
ได้ขายเทื่อละจักกิโลตอนเขาเปิดสามหน้านะ
เปิดสามหน้าได้ขาย
เทื่อละ
30
30 40 กิโล
แม่น เปิดสามหน้า มันก็ต่างกันอยู่ครับพี่น้อง ต่างกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เพื่อเป็นประโยชน์ครับพี่น้องในการเลือกมีดเด้อนะครับ เบิ่งดีๆ เลือกมีดนะครับ เลือกยี่ห้อดีๆนะครับ เลือกที่มันแบบเหล็กมันแน่นๆ แหน่จักหน่อยนะครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม